แล้ว
เอาเลยอย่าขัดอย่างนั้นขัดทางนี้ขัดอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่เอาแบบนี้
เออ
โอ้ยโดน
เอา
โดนขี้อี
นี่ก็ เอาเร็วเร็วเร็วขัดให้เสร็จ
ออมเล็ตเบาๆลูกเบาๆนี่แม่อุก็
เบาๆ
ไม่อยากเข้าใกล้เลยนะ สกปรกมากเลยนะเฌอเบ็ท
นี่ตรงนี้ก็มี
เนี่ยเต็มรถเลยนะคะเพื่อนๆ
นี่นี่นี่
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
โอ้ รถนกขี้ใส่ทุกวันเลยทำยังไงดีเนาะดู
ค่ะแม่อู
ค่ะ สวัสดีค่ะออมเล็ตดูรถแม่อูดิ
อืม
นี่ขี้นกอ่ะขี้ใส่รถแม่อูทุกวันเลยแล้วพ่อเอ็มไปไหนเนาะเนี่ยให้ไปตลาดตั้งนานแล้วยังไม่กลับสักทีเลย เฮ้ย
มาดูหน่อย
อ้าวพ่อเอ็มมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เป็นอะไรพ่อเอ็ม
เอ้าสวัสดีครับ เฮ้ยมาตูดเปื้อนหมดเลยเปื้อนขี้หมดเลย
นกขี้เต็มเลยใช่ไหม
ใช่แม่วุฒิ
รถแม่อูก็โดนเหมือนกันอ่ะ
โอ้เนี่ยไปตลาดมาดูดิเนี่ย
โอ้ยทำไมรถพ่อเอ็มเป็นแบบนี้อ่ะสภาพไม่ไหวแล้ว
เนี่ย ขี้ทั้งนั้นเลย
ต้องจัดการแล้วนะพ่อเอ็มต้องล้างแล้วนะ
เซ็งเลยเนี่ย เออ อุตส่าห์ไปตลาดเลยไปซื้อของโปรดเอาเลยกับเชเบตมาเนี่ย เนี่ย
เอ้ยอย่างนี้มันเข้าข่ายนี้นะพ่อเอ็มมันทำร้ายเราแล้วก็ทำให้รถเรามีขี้นกแล้วนี่พ่อเอ็มยังจะกินอีกเหรอ
ใช่ นี่ กินลูกมัน
กินลูกมันเลยเหรอ
ใช่แต่อยากอยากกินไหม
กินได้เหรอออมเล็ต
อยากกินไหม อยากกินมีข้อแม้นะ
ข้อแม้อะไรคะ
ตามรถ
ล้างรถให้ก่อน
ล้างรถให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวพ่อจะทะเลาะกับนกเนี่ย
อืมพ่อเอ็ม
ชิวไป
ไป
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 ไปไป
ไป
ไปไปดูที่นี่ไม่ต้องไป
เออ
แล้วเราพูดมาเป็นแบบนี้เธอ
อืม ไล่ไปเลยลูกมันขี้ใส่รถเรานี่ดูดิหลักฐานอ่ะนั่นเดี๋ยว
โอ้ยพี่
พ่อไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาให้กินแองจี้เบิร์ดล้างรถเสร็จนะครับผม
อ่า ออมเล็ตทำไงดีอะลูก
นี่ไงแค่แค่เอง
แค่นี้จะหายเหรอ
หาย
ไม่ได้หรอกมั้ง ต้องล้างลูกไปเอาน้ำมาไหมลูก มันเหนื่อยนะแบบนี้มาเขี่ยๆมันแบบนี้มันต้องขัดให้เรียบร้อยดูดิขี้นกเต็มรถพ่อเอ็มเลยอะแล้วตอนเช้าออมเล็ตไปโรงเรียนทำไงเนี่ยฮะ
ก็เอาถุงมาลองแล้วกัน
เอาถุงมาลองเหรอสภาพนี้เนี่ยนะโอ้ขี้นกน่ากลัว เป็นไรพ่อเอ็ม ฮะ ยังไม่หมกยังไม่หายโมโหอีกเหรอ
ถ้าไม่ติดเอาร้านเดี๋ยวเฟี้ยงเลยนะ
พี่พี่ นี่อย่าใช้นี้เฟี้ยว
โอ้โห
เอาโดนหัวน้องแล้ว
นกเต็มเลยนะคะตอนนี้
อ้อมไม่ขอล้างได้ไหม
อืมถือ
ระวังนะระวังนะ
ขอน้ำด้วย
เชเบ็ดไปย้อนไปนั่งนี่
หยุด ทีละคนทีละคน
ทีละคนค่ะลูกทีละคนค่ะอ่าพ่อเอ็มจัดการเลย
เออ
นี่เพียไปเลยนะที่โน้ตนะ
ขี้นกมีเชื้อโรคนะครับอย่าสัมผัสกับขี้นกโดยตรงนะครับ เอา ออมเล็ต เอาขัด ขัดเลย
โอ้โหออมเล็ตเก่งมากเลยออมเล็ตระวังกระโดนโดนกระเด็นใส่เสื้อนะลูก
แล้วก็ไปขัด
ค่อยๆลูกค่อยๆลูก
กลิ่นขี้นกสดๆนี่ก็ใช้ได้เลยแม่
เห็นนะออมเล็ตโดนกระโปรงลูกแล้ว
ออมเล็ตจะขัดอย่างนั้นขัดทางนี้ขัดอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่เอาแบบนี้
เออ
โอ้ยโดน
เอา
โดนขี้
นี่ก็ เอาเร็วเร็วเร็วขัดให้เสร็จ
ออมเล็ตเบาๆลูกเบาๆ
เบาๆ
ตืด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 
โอ้ออมเล็ตมีความสุขในการ
เฮ้ยกระเด็นแล้วนั่นเห็นไหมบอกว่าอย่าขัดแรง
โดนแม่อูเลย ไม่ขัดแรงลูกไม่เอา พ่อเอ็มขัดเองไหมอ่ะ
เอา
มันสกปรกนะออมเล็ต
หนูขอขัดด้วย
มาเอา
หนูขอขัด
ใจเย็นลูกทีละคนทีละคนลูก
เฮ้ย
เอ้ย
ผมเลยบอกขัดเบาๆขัดเฉพาะจุดพอ
ไม่ขัดเบาๆดิ ไม่ออมเล็ตไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวให้พ่อเอ็มเขาขัดเองขัดธรรมดาพอ
เชเบตเชเบตมาขัดต่อ
ออมเล็ตขัดธรรมดาไม่ต้องใส่ใจ
ใครไม่ขัดไม่ได้กิน Angry Bird
ไปจ้าหนู
อ่ะ
จ้าหนู
ปอย ปอยทำเบาๆนะเชเบตไม่ต้องทำแรงลูก ทำตรง
มันเปื้อนน้อมเล็ตมันเหม็นนะ
อืมแล้วนี่นี่อ่า อ่าอ่าตรงนี้ต่อ ตรงไหนมีอีก
นี่แม่อุก็ ไม่อยากเข้าใกล้เลยนะ สกปรกมากเลยนะเชเบต
นี่ตรงนี้ก็มี
เนี่ยเต็มรถเลยนะคะเพื่อนๆพ่อเอ็มขวดน้ำนี่ล้างเสร็จก็ไปกินต่อใช่ไหม
นี่นี่นี่ตรงนี้ กำลังหิวเลยเฮ้ย
ขี้ เชเบตใจเย็นลูก
มาให้ขัดต่อ
รอรอพ่อเอ็มให้พ่อเอ็มทำต่อลูกปะ
นี่พ่อเอ็มนี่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 
ไม่ยืนเฉยๆลูก
เฮ้ย
อ่ะ อ่ะอ่า
พอแล้วลูกพอแล้วค่ะ
อันนี้คือการฝึก
ตรงนี้
ฝึกไปในตัวข้างหน้าไม่เป็นไรลูกมาค่อยทำเองพอ
อ่า
ได้รถ
มาทุกคนใครเสร็จแล้วมาล้างมือตรงนี้
ไปล้างมือเร็วไปลูก
นี่เป็นการช่วยฝึกช่วยงานคุณพ่อคุณแม่นะครับ ตาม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 
ล้างบนรถเลยปะ
ล้างถูถูเดี๋ยวจะกิน Angry Bird แล้ว
ตรงนี้
โอเคโอเค
โอเคโอเค
ตรงนี้ยังไม่ล้างเลย
ตรงนั้นไม่เป็นไรลูกไม่ใช่ที่เรานั่งเราแค่ตรงนี้
เอาตรงที่นั่งพอลูกถอยหลังไปลูก ถอยหลังไปลูก
ไป
ใจเย็นลูกใจเย็นปล่อยมันเถอะลูก
ล้างแล้วก็ยังจะมาอีกนะ
อย่ามาขี้ใส่รถฉันอีกนะ
ถ้าขี้ใส่รถจะ
รถ ตรงนี้
มาล้างมือก่อน
ตรงนี้
มันมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่นี่ของจริงเลย
ไหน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 
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไป
เฮ้ยโดนหัวโอ้ย
มันไงแมวไป
พ่อเอ็ม โอ้ย
โอ้โห
พ่อเอ็มโหดจังเลย
ไป เสร็จแล้วไล่นกไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปกิน Angry Bird กันนะครับ อ่ะต่อไปจะเป็นพิธีกรรมนะครับเขาเรียกว่าการ
จับนกกิน
การกินลูกนกเพื่อไล่ไม่ให้มันมาอยู่ใกล้นะครับเป็นการกินขู่นั่นเองนะเป็นวิธีโบราณนะครับเอาไป กินลูกมาเลย
ขอด้วยขอด้วยขอด้วย
อ่ะ เอาไปมาลีน่า
นี่คือลูกนกมีหลายสี
เอาวะ
อ่ะ
เป็นสีเรนโบว์
อ่ะแม่อุ
ให้หนู
ของแม่อุของแม่อุ
อันนี้ของแม่อุ
อ่ะอีกอันของพ่อเอ็มไปนั่งไปนั่งไปนั่ง อีกอันของพ่อเอ็ม
เอาวะ
นี่ของแม่อุนะ
มาพวกเราเอ้ยอะไร
เราซ่อนเหมือน
ไม่ช่วยล้างเลยหนูช่วยล้างเหรอ ไปนั่งให้เรียบร้อยก่อนไปนั่ง
ขอหนู
ออมเล็ตนั่งอึ้งเลยออมเล็ตตกใจ
ให้เรียบร้อยก่อน เมื่อกี้น้องช่วยล้างหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
ออมเล็ตห่วงน้องนะ
จริงหรือเปล่า เอาไป อ่ากินกันเลย
อันนี้ของแม่อูนะ
ต่อไปเป็นพิธีแบบว่า ไล่นกนะ
เอาไงอีกพ่อเอ็ม
นะโม Angry Bird จงไปขับไล่ลูกไก่ลูกนก ลูกเจี๊ยบ ลูกเป็ด ลูกห่านให้ไปไกลๆรถไม่ต้องมาขี้ใส่รถอีกต่อไป เพียง
เพียงไปแล้วนะ
เอากินทั้งหมดแล้วแล้วเดี๋ยวจะทำการ
แล้วซ้ำหนอง
ไล่นกจนจบพิธีนะครับ
กันเลย
คือไล่ด้วยแอง
ได้ด้วยเลย
ไล่ด้วย Angry Bird นั่นเอง
อ่าไปจัดการ
ก็ทำไม่เจอ
นี่นะครับ นี่คือพิธีกรรมไล่นกนะครับผม นี่เขาก็กำลังกิน Angry Bird กัน
น่าจะกินไม่หมดนะพ่อเอ็มกลัวหมด
อย่างอร่อยนะครับผม ใครกินหมดก่อนจะได้กินอันนี้ด้วย เอาละเอาละโอ้
เฌอเบ็ทหมดก่อน
โอ้โหน้องที่ไปกินไวมากเลย
เก่งมากเลยลูก
เฮ้ย
แบ่งให้พี่ออมเล็ตหนึ่งชิ้นนะลูกอุ้ยดูเป็นอะไรพ่อเอ็ม
ไม่รู้อะไรแปลกๆให้ดูหน่อย
นกขี้ใส่ เวรกรรมนะพ่อเอ็ม
เฮ้ย
ใช่ไหม ใช่ไหมพ่อเอ็มใช่เลยชัดเลย เอ้ยชัดเลยออมเล็ตดูดิ
ปิดคลิปปิดคลิปเร็วไปแล้วทุกคน
โอเคไปดีว่าเหม็นขี้
เดี๋ยวโดนขี้นะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เอ้ยพ่อเอ็มโดนยกขี้ใส่อ่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
ยี่ไปล้างเร็ว
ถ้านกมาจะเป็นอย่างนี้ สมมุติอันนี้นก
เป็นยังไง เราเล็ตทำไง <laughs> เออออมเล็ตโหดร้ายเกินไปลูก
ขอด้วย
ออมเล็ตดีไหมเราจัดการนกเลยแบบนี้เลยใช่ไหมดีไหมไม่ดีเนาะเออหยอกหยอกนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ